เกี้ยามีแต่นซื้อในื้อเยได้กำไรอานบได้นั่นบนางบได้ไปทำงานปะบได้ไปทำงานปเอยู่งนสร้างครอบครัวแล้วสร้างครอบครัวแล้วนันแังบอไดนะยังจนอยไ นี่แหละได้เว้ยอ่าหาน้อยเนาะหาน้อยดูตลาดน้อยแหละอยู่แขบทางอยู่ที่บ้านพินเด้อทานผู้ชมเด้อบ้านพินทางไปมหาไซนี่แหละทหาเลาะซื้อหน้ำมันกับจดจอด,ดมาหาไซโบได้ผนตุกครับข้าเจ้าก็บ่ได้ไปหาแน่แกเป็นบุหรี่ผลแห้งเนาะแถวบ้านนาดอกนาดีน้ำท่วมเมื่อไหรนาเขาโอ้ย,อย,อยเออคืออันน,นี้แหละเงา,านจานมันช่องเป็นได้อยู่บ้านพีนเด้

อันนี้อันนี้มะเขืออันนี้มะเขือนะเอมเขือเอ่อน้าไม้ตัวพอกวแล้วก็มีอาักอื้อเนี่ยอย่านางจะได้ลอย่านางเออแม่จะน้าแม่ละน้ำจะนางเนาะเออซื้อซื้อกเออมีลูกแก้เจียว เดี๋ยวที่ซื้อมนะือตอนลูกอยู่เมืองพีนเพิ่นสิไปเมืองพีนประมื้นนะอ่าขอบคุณครับใจขอระถาไรบ้านเยานหนะนึง 90, <ะ>้าสิบนห้าสบจาอันนั้นเราค่อยยังบรถามเลยด้ะเนี่ครับกินเป็ดแกงบลาได้นะหอยนี่เนาะมนได้แต่นะคุ มันได้ตะขั่วขั่วแบบแบบแบบัแบบ่วแบบอย่างละกินละแซเสรหอยเนี่ยนะข้าห้องจะค่อยห้องอันหอยหอมเป่อันเดอเวลาทำผุ้ชมเลยทาง,งพะบ้านพะเลาะแล้วก็ยามค่อยคำลงแรงนะปัจจุบันนี้ก็ะะจะจะเข้าสามสี่โมงลแล้วละแลยอยู่ที่ตลาดบ้านนันเดอร์บ้านมัน มันเตนนะเออสลัดมันเตนบ่มียังละของเครื่องขายเพื่อนเลยเพื่อนว่าว่าเพื่อนยังทำให้ดำหน้าอาทิตประชงทั้งอาพอบ้านพะเลาะว่ายังมาซื้อน้ำไม้น้ำไม้อย่างก็ได้น้ำไม้กระแสนบ่น้ำไม้ไผ่แต่มาแล้วมันบ่มีเลาะเลาะจุดที่หามาหาใจแล้วเนี่ยเออมีตะหอยอยันนี้แหละมันแกงบัไร้เออแกงบัไร้ผัดแพงนะ ในท่านผู้ชมในเด้อในประทาดในเพื่อนขายในเด้อในนเออเพื่อนขายนี่ละห้าสิบพันกีบเออถ้าผู้ใด้ประเทศเพื่อนบ้านเนาะคือประเทศไทยมาลิ้นมาเที่ยวอยากเอาเมื่อตอนครอบตอนครัวเรามาแวะซื้อเอาเด้อเออทัวร์บ้านพอล้อแต่โบได้ซื้อสรอยเพื่อนเลยนะเออเงินก็ตังค์กับโบรายเด้อตลาดบ้านนักกับโบนีได้ ตลาดบานบานนาดีกบุ้มินฮะบานนาดี<ะ>าดอันนี้บ้านนาดีโอ้ทุเรียบพุกบ้านนั่นบ้านนั่นได้บ้านนั่นเบ้าต้อมมาได้อันนี้ได้อือบ้านตุ้ยติดดองวางแล้วเนี่ยน้นองสาวเุ้ยดอดมาค่อยเพื่อนกองฮ๊อตค,อค่อยอัปเดตมาบ้านขมวดมาลิ้นดอกเก๋มหรือ <c ười> ค่อยข่าวเยอะเหมือนนั้นมะ แต่เก้าคนกเต็มเป็นกระบวนกาพื้นแต่เมื่อนีนมันขวายามนาเนาะอืะะะะอเอออืมอนะอบมันได้่ได้ซื้อสอยแล้อวอมาจายอันนี้เดินเออสบายดียอ,อ,อ,อ่าพี่ๆน้องๆเออมันได้พาท่านผู้ชมมาเบิงน้ากันเนาะเออวิธีของสนบับพดำดให้ดำหน้าเออ เสียเงินเสียทองไปซื้อน้ำมันใส่รถอ่าไท่เดือตามเนาะเออหรือว่าซื้อปูซื้อยางเนาะมาในดำหญ้าป้าเมื่อพ่อเท่าไรเมื่อ้วกาน้ำท่วมอันนี้นะมันยุคเขตบ้านนันเดอร์บ้านนาดีเออนาดีแล้วก็ควนควายมันปลาไหลเนาะสามหมู่บ้านนี่ถือว่าท่วมเมื่อท่านผู้ชมเลยเออมันฝนตกหลายตกบุญยุทธ์บุญเช้าเนาะเออเพราะว่ามันก็อยุ ห้อมผู้ห้อมผาเนาะมันก็ไหลลงมาแต่ผู้ต่ผาแต่มันก็ไหลบัวท่านะเทศไทยมันอ้างเนาะมันไหลบัวท่านตามห้วยตามห้องเออเป็นคืนชีลาท่าว่ามันท่วมเอี้ยเอาชื่อห้ามือเนี่ยก็ตายแล้วเพราะว่าเข้าเอาปักดํามันยังอ้อนมันบวทันติดเออมันเป็นน้ำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อเห็นแล้วแลวก็เออเป็นการน่าสงสารเพื่อนเนาะ เท็จเม็ดเหื้อมันแห้งแล้วแบบน้ำมาท่วมน้องๆมาเบิ่งน้ำกันท่านผู้ชมเออนี่แหละการเก็บพัดบรรยากาศต่างๆเนาะเออกรสีค่อยข้ามลงแรงแล้วพระบ้านพะเลาะกรสีลบเล่าตาขึ้นเมื่อแล้วเนาะบัวร้ายน่ะไม่ก็นเลยเออมันเพิ่นบัวมาขายตามเส้นทางมียจะหอยหอมเออจานหนึ่งห้าสิบพันกับพระบ้านพะเลาะก็เลยอ่าโบมีเงินซื้อแล้วก็สีกับแล้วเนาะ ทางเม็ดทง้งม้วนนั่นแหละกับีพอ่อประมาณนั่นละ,ะให้ท่านผู้ชมผู้เห็นเนาะ,อะขออนุญาตนำบรรดาพี่ๆน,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 น้องๆบรรดาท่านขอจบกิฟไว้เพียงซ้ำนี้เนาะ,อะโอกาสหน้าจังอ,อบ้านพระเลาะจังสิพ้าท่านผู้ชมไปคงจักอีกอหลายหลาบ่อนเนาะ,ะสบายดี